นี่ที่เราทำเสร็จเนาะ เราก็จะเอามาผึ่งลมไว้แบบนี้เนาะ ห้อยไว้แบบนี้ สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้ติ๊กสิพามาเฮ็ดไส้กรอกอีสานเนาะ เฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแน่เนาะ อันนี้ก็คือหมูของเฮา 1 กิโลเนาะ ติ๊กก็สิใส่ในซามไปเลยเนาะ ติ๊กก็สิเตรียมซามไว้เนาะ ว่าเฮามีหยังแน่ หมู 1 กิโล แล้วก็มีข้าวเนาะ ข้าวเคิ่งถ้วยเนาะ มีข้าวสวยเนาะ ติ๊กใส่ข้าวสวยเนาะมื้อนี้ อยากใส่ข้าวเหนียวก็ได้ อยากใส่ข้าวสวยก็ได้ ส่วนผสมเนาะ แล้วก็มีวุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นก็ใส่ไปเลย เพราะว่าติ๊กเตรียมทุกอย่างพอดีเลยเนาะ วุ้นเส้นก็ถ้วยหนึ่ง ถ้วยใหญ่เนาะ วุ้นเส้นนะ ถ้วยก็สิไล่ๆ กันแบบนี้ แล้วก็สิมีน้ำตาล อันนี้คือน้ำตาลของเฮา ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อน้ำตาล อันนี้ก็สิเป็นคะนอเนาะ คะนอก็สิมีรสหมูอยู่หน่อยนึงเนาะ ติ๊กก็เลยเอามาใส่เลย เพราะว่าติ๊กเอาใส่กระปุกแล้วมันแข็งหั่นนะ เด้ ติ๊กก็เลยเอามาใส่ให้เบิด ติ๊กซื้อถุงน้อยๆ มา แล้วก็น้ำมันหอย นี่คือน้ำมันหอยของเฮา ก็ใส่นี่เลย ใส่หมูกวดลง บ่ต้องให้เหลือ ใส่มือได้เลยเนาะ เพราะว่าติ๊กล้างมือไปแล้ว แล้วก็มีพริกไทยเนาะ พริกไทยดำกับพริกไทยขาวติ๊กตำเองเนาะ อันนี้ก็สิหอม แล้วก็ขาดบ่ได้ อันนี้ก็คือไส้หมูเฮา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ไส้หมูติ๊กก็เฮ็ดเองเนาะ ล้างเอง ทำความสะอาดเอง แล้วก็มีเกลือ เกลือนี่เฮาค่อยใส่ตำหลังก็ได้ เพราะว่าติ๊กก็สิคนก่อนเนาะ ซิมก่อนว่า รสชาติพอดีแล้วบ่ คันพอดีแล้วก็บ่ใส่ คันอันจางเฮาก็สิใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะ ติ๊กก็เตรียมไว้หน่อยหนึ่งเกลือ แล้วก็ติ๊กสิไปโขลกกระเทียมพริก กระเทียมกับนี่เนาะ ฮากผักชีเนาะ เฮาตำใหม่ๆ กระเทียมก็สิบ่ดำเนาะ กระเทียมเฮาก็สิใส่หลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาอยากให้มันส้มเนาะ ส้มจากข้าวแล้วก็ส้มจากกระเทียม หอม เฮามาคนกันเลยบัดนี้ เฮาเฮ็ดอันนี้เฮาบ่สามารถใส่ถุงมือได้เนาะพี่น้อง ถุงมือติ๊กก็มีแต่เฮาเฮ็ดอันไส้กรอกอีสาน เพราะว่าเวลายัดก็สิยัดยากเนาะ ทางที่ดี ตัดเล็บให้สั้น ล้างมือให้สะอาด แล้วเฮาก็มาคนเนาะ ติ๊กก็สิถนัดแบบนี้ ก็สิจับแบบนี้เนาะ แล้วก็สิยัดเลย คือจับให้มันอยู่แบบนี้เนาะ อันนี้ติ๊กยัดบ่ฮอด 10 นาทีก็แล้วแล้วพี่น้อง มาเลย ยัดแล้วเราก็ลูดลงเด้อ จักหน่อยไส้สิแตก เฮาก็บีบเอาแบบนี้ บีบแล้วก็ใส่บีบเอาเด้อ บ่ต้องลูดแฮงๆ ถ้าลูดแฮงๆ บางเทื่อไส้หมูอันนี้มันบ่แม่นไส้หมูลาดเนาะ หมูที่เฮาเลี้ยงธรรมชาติหั้นนะ ไส้เพิ่นก็สินิ่มกว่า ไส้มันบ่หยาบ ถ้าเฮาไปลูดแฮงๆ ไส้ก็สิขาดเนาะ เฮาก็ใช้วิธีกำแบบนี้นะ ค่อยๆ ไล่ลงไป แล้วเฮาก็มาลูบใหม่ อ้าย แตก พี่น้อง โอ้ย สิแล้วแล้วก็ได้เนาะ แฮะ ข้อยสิแล้วก็บ่ให้ข้อยแล้ว เห็นบ่ ไส้มันเปื่อยเนาะ เอ้ย เจ้านี่เนาะ มายัดทางนี้ต่อ ใส่ละใส่เมื่อกี้ โอ้ย ข้อยสิแล้วก็บ่ให้ข้อยแล้วเนาะ ใส่ออก เหลือน้อยเดียวหนึ่งก็ได้ ไส้แตก บ่ได้ด่าไผเด้อ ไส้แตก <laughs> ไส้หมูแตก ดึงแฮง ถ้าใส่ฝ้ายก็สิบ่เจ็บมือ ก็มัดง่าย เพราะว่ามันบ่ลื่นเนาะ นี่ มา เฮาก็สิมาจับเป็นข้อแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นไส้เฮาบ่ต้องยัดเต็ม เฮาต้องเอารวมๆ เพราะว่าเฮามัดเป็นข้อน้อยๆ แบบนี้ มันก็สินะ จับแบบนี้แล้วก็ม้วน เอามือนิ้วชี้เฮ็ดแบบนี้ไว้ เพื่อที่เฮาสิจกให้มันเป็น นี่ มันก็สิได้เป็นข้อๆ คือเขาเจ้ามัดเนาะ นี่เฮาก็ดึงให้แน่น เวลาเฮาอีหยังนะ เวลาเฮาตัด เฮาก็ดึงออกง่ายเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบ เอามีด เฮามัดแล้วเฮาก็เอาไปผึ่งลมไว้เนาะ มักข้อน้อยข้อใหญ่ก็แล้วแต่เฮา อันนี้ถ้าติ๊กเฮ็ดแบบนี้เนาะ ติ๊กก็สิกะเอา ประมาณ 29 หรือ 30 ข้อน้อยๆ แบบนี้ก็สิได้โลหนึ่งเนาะ เพราะว่าติ๊กชินแล้วเนาะ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ไส้ไม่เหลือเราก็จะเก็บไว้เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ ทีนี้เราก็จะมามัด อันนี้ เห็นไหม ติ๊กบอกแล้วว่าไส้อะ เราต้องไอ้นี่เผื่อไว้เนาะ สองเส้น ทีแรกติ๊กใส่สองเส้น มันไม่พอเนาะ นี่เราก็จะมัดแบบนี้ แล้วก็จะเอาไปผึ่งลม เนี่ย เพราะว่าถ้าเรามัดเป็นข้อๆ แบบนี้เนาะ ไส้มันก็จะเปลืองไส้ เราคิดว่ายัดพอแล้ว มันก็ไม่พอ เราก็จะมา อันนี้ ห้อย แล้วเราก็ไปผึ่งลม เสร็จเรียบร้อย เนี่ย เราก็จะเอาไปผึ่งลม นี่คือไส้กรอกของเราประมาณ 2 โลครึ่ง เกือบ 3 โลเนาะ ทำออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ไส้กรอกเรา โอเค บายบาย ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาติดตามนะคะ